เอาละครับทุกคนครับ วันนี้ก็เช้าวันใหม่แล้วนะครับทุกคนมาเรามาดูกันดีว่าที่เราใส่บ่วงเมื่อวานเนี่ยมันจะติดไหมถ้าไม่ถ้าไม่ติดวันนี้นะผมจะเก็บให้หมดเลยเออเอาดิทุกคนมาเรามาดูอันแรกกันทุกคนมันลุ้นไปด้วยกันนะครับผมใครวันนั้นเราวืดแต่วันนี้ขอสักตัวนะนะขอสักตัวแล้วกันทุกคนเฮ้ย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 ทุกคนเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคนดูนี่เฮ้ยเอาวะทุกคนได้แล้วทุกคนนี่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 เฮ้ยสุดยอดเลยทุกคนนี่นี่ทุกคนดูเดี๋ยวนะเฮ้ยติดว่ะตัวเบอเริ่มเลยทุกคนนี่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 หนูพุกทุกคนเฮ้ยเฮ้ยได้แล้วโอ้โหดิ้นกระดุกกระดุกเลยทุกคนดูเดี๋ยวเดี๋ยวผมตื่นเต้นมากเลยเดี๋ยวนะทุกคนนะเฮ้ยขู่ขู่มีขู่ด้วยขู่ผมด้วยทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวนะติดตรงไหนอะอ๋อติดตัวเลยทุกคนนี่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 เดี๋ยวนะโหนี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมถอดหูฟังก่อนเฮ้ยเอาว่ะเดี๋ยวนะอย่ากัดนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยตัวเริ่มเลยทุกคนเรียบร้อยนี่ไงเย้วันนี้เป้าหมายสำเร็จแล้วทุกคนนี่นะครับโอ้ยตัวตัวใหญ่เอาเรื่องนะทุกคนผมบอกแล้วมันต้องมีตัวเรามาดูดูอันอื่นอันนี้เฮ้ยอย่างลุ้นเลยนี่ครับดูอือหือในที่สุดโอ้โหดิ้นกระดุกกระดุกเลยทุกคนนี่นะครับโอ้ตัวใหญ่มากยังดิ้นอยู่เลยทุกคนไหนเราไปดูอีกเดี๋ยวว่าติดไหมนี่นะครับอันนี้ใส่ตรงรูก็ไม่ติดนะครับทุกคนโอ้โหวันนี้เป้าหมายเราสำเร็จครับผมวู้ฮู้ตัวใหญ่ทุกคนตัวใหญ่มากตัวเดียวเหรอโอ้ตัวเมียตัวผู้เนี่ยตัวเมียเหรอครับตัวนี้ก็ไม่ติดนะครับผม ก็วันนี้เป้าหมายเราสำเร็จนะครับผม เย้ ไปเดี๋ยวเรากลับกันเดี๋ยวเราไปดูข้างบนดีกว่าครับ อันนี้เป็นหนูพุกนะครับทุกคนไม่ใช่หนูท้องขาวนี่หนูพุกนะ โอ้ เรียบร้อยไป ตรงนี้เราไม่ได้ใส่นะเมื่อวาน อ๋อใส่แต่ไม่โดนครับ ไปทุกคน เดี๋ยวไปที่เถียงนากันนะครับ